รียกมันว่าเพิงดิน
ไอเคียวกุดไอเคียวกุด
เออไอ้เขี้ยวกุดมันเท่มากเลยอืม
texture มันจะแบบคล้ายๆมังกรอะไรเงี้ยคือกึ่งจระเข้
นี่มันมันเหมือน feel จระเข้นะ
อ่าแข็งแข็ง
อ่าแข็งๆนะครับ เป็นเกราะนะครับผม น่ารักน่ารักมากโคตรเท่เลย ตอนนี้เรามีอยู่กี่ตัวครับ
ตอนนี้น่าจะประมาณสิบยี่สิบตัวครับ
สิบยี่สิบตัว
ใช่เดี๋ยวเข้ามาเรื่อยๆมีอีกเยอะเลย
อันเนี้ย อันนี้คือสมบูรณ์มาก ปกติสมัยก่อนที่ผมมาซื้อมาเลี้ยงเนี่ย เราจะไม่เจอตัวที่สมบูรณ์แบบนี้นะไอ้บล็อกให้มันนิดนึง
ตัวจิ๋วสีจี๊ดๆเลย
โอ้โห ทำไมตัวเล็กสีมันสวยมาก ซึ่งซึ่งสีเนี่ย มันก็จะมีบอกให้อยู่แล้วว่า สีอะไรชื่ออะไรยังไงครับ ราคาพวกนี้เริ่มต้นที่เท่าไหร่
ตอนนี้เริ่มต้นที่พันสี่ครับตัวนี้เลย
อืมพันสี่พันสี่ได้สีขนาดนี้เลยนะฮัลโหล สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่ Fish Palace นะครับ เป็นอีกหนึ่งสาขาของบ้านสัตว์ประหลาดนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูสิ่งที่คนตามหามากที่สุดนะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วกันนะครับ เป็นกิ้งก่านะครับ ที่หลายคนจะมองว่ามันคล้ายๆกับมังกรนะครับอ่าเราตั้งชื่อคลิปนี้ว่า How Your Ten Dragon นะครับอ่ามันคือกิ้งก่าที่เหมือนมังกรนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมได้คุณเอ็มนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการในการเลี้ยงพวกนี้
แต่แถวบ้านผมเรียกว่าจิ้งเหลนนะ
เอ้ยจิ้งเหลนเนาะ
อืม
เฮ้ยอันนี้คืออันนี้ความรู้นะครับ ที่จริงมันคือ
ครับมันคือสกิง
มันคือจิ้งเหลนจระเข้
ใช่ครับ
อ่า หรือชื่อเต็มๆมันชื่อว่า Redeyeskinks ทำไมคุณช้าคุณ
ใช่
กระไดด้วยอย่าลืมพกกระไดด้วยพกกระไดด้วยนะสกิง
อ่าโอเคนะครับความรู้เยอะเห็นไหมครับวันนี้ความรู้เยอะมากโอเค เดี๋ยวเราให้คุณเอ็มพาไปดูนะครับ ว่าวันนี้เรามีมากี่ตัว โอเคครับ โอเคสวัสดีครับคุณเอ็ม
สวัสดีครับ
อ่า อันนี้ก็คุณเอ็มนะครับ Monster A นะครับ จะเป็นผู้ดูแลเจ้ากิ้งก่าพวกนี้นะครับ หรือว่าจิ้งเหลนพวกนี้ อ่าเรื่องคนเรียกแล้วมันดูแบบจิ้งเหลนมันดู เออ มันต้องเป็นกิ้งก่านี่คือตู้ตู้ที่คุณเอ็มจัดไว้นะครับ
อ่านี่คือตู้เราดูตู้กันก่อนเลย
ว้าวตู้สวยมาก อันนี้คือมันจะไม่เหมือนกับกิ้งกิ้งก่าชนิดอื่นใช่ไหมที่จัดแบบให้มันแดดจะจัดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับพวกนี้มันอยู่ชื้นๆแล้วก็ต้องสำคัญสุดเลยคือต้องมีที่หลบเยอะๆมีถ้ำกิ่งไม้อะไรเงี้ยครับ
อ่า จะสังเกตว่าพอจัดตู้แล้วก็เราจะหามันไม่เจอเลย
ใช่ครับเราก็ดูตู้จัดตู้ให้สวยที่สุดแล้วเราก็ชมตู้ไป
แต่ตู้สวยมากนะครับ โอเค ผมอยากเห็นตัวมันแล้ว อ่า อันนี้ไหมเนี่ย อันนี้ อันนี้
อ่าใช่ครับ
อันนี้ที่เลี้ยงไว้นะครับ ตัวนี้ชื่อดุกดุย ดุกดุยลูกกัดด้วย อ่า ตอนนี้คุณเอ็มกำลังควานหาเจ้า Red Eye Skink นะครับ
นี่เปิดมาเจอแน่นอน
ซึ่งตอนนี้น่าจะมีแค่ที่เราอ่ะเยอะสุดละมั้ง Red Eye Skink โอ้โห นี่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 เป็นไง เท่ปะโคตรเท่ เท่มาก เฮ้ย เราบอกราคาก่อนดีกว่า พวกนี้ไม่แพง พวกนี้ราคาเท่าไหร่ครับคุณเอ็ม
สองพันห้าร้อยบาทครับ
โคตรถูก ไม่แพงเลยนะ ไม่แพงนะก็คือ
ใช่ใช่ถูกมากถูกมาก
ก็คือราคาพอๆกับตุ้กแกเสือดาว อ่า แต่สำหรับใครที่รู้สึกตุ้กแกเสือดาวมันน่ารักไป ก็พวกนี้นะครับ เท่มาก อ่า มันหน้าตาเหมือนไอ้เพิงนินใน How You Train Dragon อ่ะ ผมชอบเรียกมันว่าเพิงดิน
ใช่ใช่ ไอเคียวกุดไอเคียวกุด
เออไอ้เขี้ยวกุดมันเท่มากเลย อืม
texture มันจะแบบคล้ายๆมังกรอะไรเงี้ยคือกึ่งจระเข้
นี่มันมันเหมือน feel จระเข้นะ
อ่าแข็งแข็ง
อ่า แข็งๆนะครับ เป็นเกราะนะครับผม น่ารักน่ารักมากโคตรเท่เลย ตอนนี้เรามีอยู่กี่ตัวครับ
ตอนนี้น่าจะประมาณสิบยี่สิบตัวครับ
สิบยี่สิบตัว
ใช่ เดี๋ยวเข้ามาเรื่อยๆมีอีกเยอะเลย
อันเนี้ย อันนี้คือสมบูรณ์มาก ปกติสมัยก่อนที่ผมมาซื้อมาเลี้ยงเนี่ย เราจะไม่เจอตัวที่สมบูรณ์แบบนี้นะ ก็ต้องไปคัดกันดีๆนะ
อ่าใช่ครับ มันจะผอมๆไม่ค่อยมีแรง
เพราะว่า มันเออมันจะเหมือนแบบเอาจริงๆ คือพวกเนี้ยมันไม่เหมาะกับการเอามาจับเล่นบ่อยๆถูกไหม
ใช่ครับ
ก็คือว่าถ้าจับเล่นบ่อยๆมันอาจจะมีความเครียด
เลี้ยง
มันก็จะ
อ่าเครียดเครียดง่ายนิดนึง
ไม่ยอมกินอาหาร
ใช่แล้ว
อ่าไม่ยอมกินอาหาร แล้วก็ความสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะหายไปโดยสังเกตไอ้เจ้านี่นะครับ ของที่ร้านเราอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับนี่หน้าตาน่ารักมากเลย
มีท้องหรือเปล่าอ้วนขนาดนี้
เป็นท้องด้วยเหรอ นี่คุณสามารถบีบได้ในร้านเลยครับ
ใช่ใช่บางทีมันท้องได้
เนี่ยสุดยอด เจ้าพ่อกิ้งก่านะครับ
เป็นเป็นตัวเมีย
ตัวนี้ตัวเมียอ่ะการดูเพศดูไงหลายคนถามว่า ดูยังไงไอ้สำหรับไอ้เจ้า Redeyeskinks เนี่ย
อ่าดูที่เท้าหลังนะครับ เท้าหลัง ถ้าเป็นตัวผู้ มันจะมีเหมือนแบบผังผืดขึ้นมา
อ่าเดี๋ยวผมลองโฟกัสนะ
อันนี้เป็นตัวเมียมันจะไม่มีผังผืดให้เราเห็น
อ่าจะไม่มีผังผืดอ่า แต่ถ้าเป็นตัวผู้จะมีผังผืดขึ้นมาระหว่างนิ้ว
ใช่
อ่าตรงไอ้ตรงนี้ตรงตรงนิ้วตรงตุ่มตุ่มนิ้วตรงนี้ข้างบน
ตรงตรงนิ้วเลยตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบตัวผู้ให้ดูดีกว่า
อ่า เป็นจุดๆอย่างเงี้ยโอเค เดี๋ยวเราตัวนี้อ่ะให้ผมถือไว้ก่อน แล้วคุณเนี่ยหาตัวผู้มาให้ ไม่รู้จะหาเจอเปล่า ไม่ใช่มีแต่ตัวเมียนะ ตัวเมียหายากนะ นี่นะครับ อันนี้นายแบบของเรานะครับนายแบบเลดไอนางแบบนางแบบ นี่คุณเคนะคุณเค ผมถ่ายหมดแล้ววันเนี้ยรอยสักนี้น่ากลัวเขี้ยมโหด
โอ้ยไปแล้วนู่นไปนู่นไปนู่นมาแล้ว
โอเค นี่คือตัวผู้ อ่า นี่นี่นี่เดี๋ยวต้องหมุนให้มันเห็นตรงแง่งขามัน มันจะอยู่ตรงตรงนิ้วอ่ะ อ่า นี่นี่นี่เห็นไหมไอ้ตรงขาวๆนี่ใช่ไหมครับอ่าไอ้ตรงขาวๆตรงนิ้วเนี่ย
ออกไหมมันจะมีขาวๆขึ้นมาใช่
อันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ แต่ว่าถ้าตัวเมีย ตัวเมียจะไม่มี นี่มันร้องด้วย อ่า เมื่อกี้เราเห็นตัวผู้แล้ว อันนี้ตัวเมีย ที่จริงแตกต่างโดยชัดเจนนะ อ่า ชัดเจนมาก อันนี้ตัวผู้ ตัวผู้มันจะเหมือนไอ้นี่ขาไก่ ขาไก่ในในขนมจีนอ่ะ <laughs> โอเค อันนี้คือ Red Eye Skink นะครับ ของที่ร้าน ซึ่งตอนนี้จำนวนค่อนข้างที่จะมีให้เลือกพอสมควร แต่ว่าของค่อนข้างจะหายาก ปกติบางช่วงก็จะไม่มีของเลย
อ่าใช่ครับ พวกนี้ส่วนใหญ่จะปีละครั้งสองครั้งเนี่ย
ก็จะมาเป็นฤดู อ่ะเดี๋ยวเรามาถามเรื่องการดูแลเลี้ยงดูดีกว่าคุณเอ็มอ่าไอ้เจ้าพวกเนี้ยมันอยู่ในตู้แบบนี้ก็คือจัดตามสะดวกเลยใช่ไหมว่าไอ้ถ้ำจะอยู่ตรงไหนถ้วยน้ำจะอยู่อะไรยังไงแล้วแต่สะดวกเราเลยถูกไหม
อันนี้วางตามเราชอบได้เลย แต่คือก็คือต้องมีนั่นแหละ
อ่า
ยังไงก็ต้องมีหนึ่งคือถ้ำสองบ่อน้ำนะครับหนึ่งบ่อ
อืม
บ่อน้ำอย่าลึกมากนะครับ พวกนี้จมน้ำนะครับ
แล้วแล้วแล้วถ้าผมแบบ เป็นน้ำครึ่งหนึ่งแล้วก็ให้มันขึ้นไป turn มาเป็นบกอ่ะเป็นเหมือนแบบกึ่งกึ่งตู้ครึ่งครึ่งบกครึ่งน้ำแบบนี้ได้ไหม
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
อ่า
แต่ว่ามันจะยากเรื่องทำความสะอาดนิดนึงอันนั้นต้องขยันขยันหน่อย
อ่า แต่ถ้าเลี้ยงตัวสองตัวก็คงไม่เหนื่อยมั้ง
แต่ถ้าอ่า แต่ถ้าเป็นตู้ครึ่งบกครึ่งน้ำอ่ะอันเนี้ยจะเหมาะเลยครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ไอ้ยะ เป็นไง tie-in tie-in สุดยอด
อ่า อันนี้มันลอยลอยลอยน้ำได้จริงๆมันเป็นเกาะเต่าแล้วก็แบบสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์เลื้อยคลานอะไรเงี้ยแหละอ่าเนี่ยสลาแมนเดอร์อะไรเงี้ย
อ่า ครับก็สามารถใช้ได้ อ่าก็ก็คืออันนี้สามารถวางได้
กบอะไรเงี้ยครับ
วางได้บนบนพื้นน้ำอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่มันลอยมันลอยน้ำ
แล้วก็ เดี๋ยวก็ให้มัน
เป็นบกเลย
อาจจะหาอะไรติดมันนิดนึง ให้มันไม่ให้ไม่ลอยไปลอยมาป่ะ
ในนี้จะมีจะมีแม่เหล็กให้
เอาโอเค
มีแม่มีแม่เหล็กให้เราสามตัว
อ่า แต่ว่าน้ำอ่ะ เตี้ยๆไม่ไม่ได้สูงเหมือนเลี้ยงเต่านะเอาแค่น้ำเตี้ยๆเพราะว่าไม่งั้นตื้นๆพอเดี๋ยวมันจมน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วการกินอาหารการเลี้ยงดูมันเป็นยังไงครับไอ้เจ้าพวกนี้
อาหารอาหารหลักจะเป็นหนอนนกจะเป็นหนอนนกเราจะมีถ้วยหนึ่งใบนะครับถ้วยเนี่ย
นี่อันนี้ช่วย
พยายามฝังพยายามฝังถ้วยเนี่ยลงไปให้มันเสมอกับดินเขาจะได้มองเห็นเห็นเหยื่อได้ง่ายหาเหยื่อได้ง่ายนะครับอ่าแล้วเราก็ใส่หนอนไปได้เนี่ยให้เต็มตอนนี้หนอนกินกินจนหมดไปแล้ว
อ่า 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 คือที่จริงคือเราไม่ต้องห่วงว่าจะใส่กี่ตัวถูกไหมคือเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเขาจะกินเขาก็กินเขาเอง
ใช่ใช่ใช่หมดหมดเราเติมหมดเราเติม
แล้วก็แคลเซียมวิตามินก็ควรจะมี
ใช่ครับก็คงก็คงควรโรยโรยโรยไปด้วย
อ่า ควรจะโรยลงไปให้ ซึ่งร้านเราก็มีขาย
มีขายครบเลยครับ
อ่า คุณเคหยิบแคลเซียมวิตามินให้ผมดูหน่อย นี่นะครับ ร้านเรามีขายครบเลยนะครับ นี่ยึบอันนี้นะครับ แคลเซียมกับวิตามินนะครับ อันนี้ก็คือตัววิตามินเนาะ
อ่าเป็นมัลติวิตามิน
มัลติวิตามิน แล้วก็ตัวนี้แคลเซียม อันนี้จะเป็น ดี บวกสาม อันนี้จะเป็นแคลเซียมธรรมดา อ่ะถ้าคุณ
บวกดีสามครับ
เอาบวกที่สาม ถ้าคุณเอ็มแนะนำควรจะเป็นตัวไหน
เป็นคู่นี้ดีกว่าครับอ่าให้เป็นคู่นี้ดีกว่า
อ่าไปคู่นี้ดีกว่า เพราะว่าตัวเนี้ยมันมันมันเหมาะกับสัตว์ที่โดนแดดเยอะๆ
ใช่ครับสัตว์ที่ต้องอาบ
อ่าพวกพวกนี้ไม่จำเป็นต้องโดนแดดจัดๆนะครับ ก็สามารถใช้เป็นคู่นี้ คือตัวเรดอายเนี่ยเขาเป็นคล้ายๆกับอยู่ชายน้ำนะ
อ่าใช่ใช่สัตว์ชายน้ำ
ก็คืออยู่ชื้นๆหน่อย ไม่จำเป็นต้องแบบโหดเท่าเบียร์ที่ต้องโดนแดดจัดๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ฉะนั้นแล้วเรื่องไฟเราควรจะเปิดแค่ ยู วี บี ถูกไหม
อ่าใช่
อ่า ยู วี บีก็
หรือจัดแบบนี้ก็ได้นี่มีจัดด้วยอีกที่หนึ่งอันนี้จะแยกไว้เป็นเซตของตัวเล็ก
อ่านี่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  ว่าอันนี้คือสำหรับใครที่ไม่ต้องใช้ตู้ขนาดใหญ่นะเลี้ยงตัวเดียว ก็ก็อยู่อย่างนี้ได้เนาะนี่นะครับ
ๆใช่ครับ หนึ่งตัวหนึ่งคู่ได้ประมาณนี้
เดี๋ยวเรา หยิบลงมาให้ดูเลยไหมนี่ อันนี้ก็คือจัดง่ายๆเลยนะเนี่ย มีแค่ต้นไม้วางเฉียงๆมีใบไม้พวกนี้เป็นของปลอมหมดนะครับผมซึ่งมันทำมาเหมือนมาก อ่า ก็จะสวยแล้วก็แล้วก็จะมีไอ้ถ้วยหนอนแล้วก็จะมีแหล่งน้ำให้มัน แล้วก็พื้นปกติผมคุณใช้อะไรผมสแลกน้ำมอสไหม
อ่าใช้รวมๆอ่ะครับ sphagnum moss จะแบบว่าให้อยู่บนที่นอนเขาอ่าอยากให้นอนตรงไหนผมจะปู
อืม อืม
sphagnum moss ตรงนั้นแล้วส่วนตรงอื่นผมจะใช้เอ่อ
ครับ
peat moss ผสมขุยมะพร้าว
อ่า ก็คือใช้รวมๆกันได้ ซึ่งที่ร้านเราก็สามารถจัดให้ลูกค้าได้เลย ถ้ามาที่ร้านก็บอกว่าเอาอะไรบ้าง
ใช่แล้วใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจัดให้เป็นเซ็ต
อันนี้จะเป็นตัวตัวเล็กหน่อย
อ่า อันนี้ไซส์กำลังสวยเลยดิโหน่ารักมาก ที่จริงผมว่าพวกนี้นี่คือมันเหมาะกับการ เอ่อ เลี้ยงโชว์ได้เลยนะ
พวกเนี้ยตอนเด็กๆอ่ะหน้าเขาจะมีลายนะครับยิ่งยิ่งเล็กๆลายลายลายพวกเนี้ยจะยิ่งเยอะแล้วเดี๋ยวพอโตไปลายตรงเนี้ยจะค่อยหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนดำดำสนิท
อืม อ่า เออหน้ามันเท่มาก หน้ามันเท่มาก
ใช่ใช่ใช่
ส่วนไซส์นี้สามารถดูเพศได้ไหมดูเพศ
ดูได้เลยครับดูได้
ได้ตั้งแต่เกิดเลยนะ
ดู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 ก็ดูดูเหมือนกันเลย
อ่าวิธีการดูแบบเดียวกันนะครับ
อ่านี่เป็นตัวผู้เห็นไหมครับเห็นเดือยไหม
อ่าเราก็ถ้าถ้ามีงบสักหน่อยก็เลี้ยงไปคู่หนึ่งก็ได้
ใช่หนึ่งคู่ใช่
กำลังสวยนะให้มันอยู่ด้วยกันนะ
มันสามารถผสมพันธุ์ในนี้ได้เลยเอาลูกเป็นไข่
ออกลูกเป็นไข่ก็คือที่จริงเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันเดี๋ยวมันจัดการของมันเอง
ใช่แล้ว
ก็พยายามจัดให้ลดลงในนี้มีกี่ตัวครับ
ในนี้มีเหลือสี่ตัวครับ
อ่านี่ตู้คือตู้ไม่ต้องใหญ่มากมันก็สามารถอยู่กันได้หลายตัวนะคือหลายคนชอบคิดว่าพวกนี้มันจะต้องใช้นี่ลงไปเล่นน้ำเนี่ยจะต้องใช้พื้นที่แบบใหญ่ขนาดไหนที่จริงอยู่ไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่าเขาไม่ใช่สัตว์ที่
มันลงไปเล่นน้
วิ่งไปมาอยู่แล้วนะคือจะเป็นสัตว์นิ่งๆไม่ค่อยไม่ค่อยซนนะไม่ค่อยซนฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่กว้าง
ำใช่ครับ
แต่ถ้ากว้างได้ก็ก็ก็อาจจะสวยในการจัดจัดแต่งอ่า
อ่าใช่ถูกต้อง
จะสวยในการจัดแต่งอันนี้นะครับ ไอ้ผมเห็นมีจิ้งหรีดด้วยพวกนี้ก็คือสามารถกินจิ้งหรีดได้
กินได้ครับแต่อย่าพยายามอย่าอย่าให้มันเยอะเราต้องดูนิดนึงเพราะว่าตอนคืนอ่ะจิ้งหรีดมันอาจจะกลับมาแทะเออเล่นได้ได้
อืม อ่า นี่นะครับอันนี้ก็เป็นตู้แบบถูกนะครับรวมคุณเอ็มลองคิดคร่าวๆว่าถ้ารวมอุปกรณ์ทั้งหมดแบบอย่างเงี้ยเราเราสามารถชุดเริ่มต้นเนี่ยเลี้ยงตัวเดียวตู้แค่ไซส์นี้อุปกรณ์ งบประมาณเท่าไหร่ครับ
ชุดเริ่มต้นจริงๆมันจะเป็นกล่องนี้ ที่ทางร้านมีกล่องนี้สามารถเลี้ยงตุ๊กแกได้เลี้ยง
อ่า
red eye ได้นะครับกล่องจะเป็นกล่องพลาสติกอย่างนี้แบบเจาะรูอย่างนี้กล่องนี้ใบใบละ
เลี้ยงได้หลายชนิดเลยนะอันนี้ อันนี้ก็คือแถมไปให้
อ่าเนี่ยอันนั้นแถมมาให้หนึ่งอันกล่องอย่างนี้จะใบละสองร้อยห้าสิบ
อ่า โอ้ถูก
อ่าใช่ถูกมากเลย ส่วนพีทมอสขุยมะพร้าวก็ถุงละประมาณยี่สิบอะไรเงี้ยเหลือๆเลยใช้ใช้ได้แบบนานๆเลย
ถูก คือซื้อมาถุงละยี่สิบสามสิบบาทก็อยู่ได้ยาวๆ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ที่เหลือการตกแต่งข้างในก็แล้วแต่สะดวกเลย
อันนี้แล้วแต่เราซื้อเลยครับเราก็เลือกเอาแล้วแต่เราชอบ
แล้วแต่สะดวกเลย ซึ่งมันก็มีให้ถ้าเป็นที่ร้านก็จะมีแบบสมจริงให้หลายหลายอย่างนะต้นมงต้นไม้นี่ก็ลูกค้าไปตัดแต่งเอาเองนะครับมันก็มีมาให้ยาวๆเนี่ยกัญชงกัญชาอะไรมีปุ้งมีเปิ้ลมีหมดนะก็ไปตัดแต่งเอาเองแล้วแต่ความสะดวกความชอบเลย
ถ้ำอะไรเงี้ยถ้ำที่หลบเนี่ยถ้ำถ้ำแบบนี้หรือที่หลบแบบนี้ก็ได้ถ้ามีงบ
อ่าทำที่หลบ หรือว่าถ้วยน้ำสวยๆแบบนี้เราก็มีขายอ่า
อ่าใช่
อันนี้ก็มีนะอันนี้ ที่ให้หนอนนี่ที่ให้หนอนอ่าอันนี้ที่ให้หนอน
อ่าใช่แล้วที่ให้หนอนมีมีแบบมีฝาปิดด้วย
อ่าแบบมีฝาปิดอันนี้สวยงามเลยนะครับผมแล้วก็แคลเซียมอุปกรณ์ทุกอย่างเรามีครบหมดไฟมาดูที่ไฟเมื่อกี้เราพูดกันแล้วคร่าวๆว่า มันไม่ควรต้องร้อนจัด ไม่เหมือนกับพวกเบียร์ที่ใช้ ยู วี เอ ยู วี บี มันใช้แค่ ยู วี บี ก็เพียงพอฉะนั้นแล้วที่จริงมันลดราคาลงไปได้เยอะ ยู วี บี ที่คุณเอ็มแนะนำนี่ควรจะ
ยู บีก็คือจริงๆแล้วมันใช้แค่แบบบางๆเองนะไม่ได้ใช้ตลอดไม่ได้ใช้เยอะอะไรขนาดนั้น
ประมาณเท่าไหร่ คือ มันคือ ยู วี บี ทั่วไปนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้หมดเลยอ่าซึ่งที่ร้านเราก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ โนมอยเนี่ย
อ่า
เอ่อแล้วก็ไปไปของ Exoterra ไปของ Reptisu ก็มีให้เลือกหลายแบรนด์ซึ่งแต่ละแบรนด์ก็ค่อยมาคุยกันก็ได้ว่าราคามันแตกต่างกันยังไงนะอ่าอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เป็นพวกของ
ใช่
Exo เนี่ยอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีโคมอะไรก็มีให้หมดเลยไฮบ็อกไฮบ็อกอะไรก็มีอันนี้ไม่ใช่พูดถึงแค่ พวกไอตัวที่เป็น Red Eye คือสามารถสัตว์ชนิดอื่นที่คุณเลี้ยงอยู่ก็สามารถใช้พวกนี้ได้เหมือนกันหมด
ใช่ ใช่ พูดถึง high box สัตว์ที่คู่กับ high box อันนี้เลยก็คืออันนี้ นี่
นี่ครับ อันนี้อ่า เป็นตัวต่อไปที่เราจะลงไปอีกตัวหนึ่ง วันนี้ที่เรามาแนะนำคือตุ้กแกเสือดาวอ่า
ใช่แล้วครับ
ครั้งที่แล้วนี่ลูกค้าผมตามไป request กันเยอะมากนะ
เออ คลิปที่แล้วคือขายไม่ทัน
หมดหมดเกลี้ยง
ขายหมดเกลี้ยงเลยลงเท่าไหร่ก็หมดลงเท่าไหร่ก็หมด
หมดเกลี้ยง
อันนี้ก็เลยลงแบบให้ล้นล้นเลยครับสั่งมาแบบว่าเป็นเป็นร้อยตัวเลย
โอ้
ล้นสวนไปเลย
นี่น่าจะเยอะที่สุดในสวนจัตุจักรนะครับนี่จำคำพูดเอาไว้นะครับ เอ็มตุ๊กแก
<laughs> เยอะที่สุดในร้านนี้ดีกว่า
<laughs> เยอะมากนะตอนนี้ข้างล่างเนี่ยเป็นตุ๊กแกหมดเลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
ตุ๊กแกหมดเลย ซึ่งที่จริงก็เลี้ยงง่ายแบบเดียวกัน คือตุ๊กแกเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับไอ้พวกเมื่อกี้พวกนี้อาจจะต้องจัดตู้เยอะ แต่ตุ๊กแกก็มีแค่กระดาษนะ
ใช่
กระดาษไฮบล็อกไฮบล็อกให้มันนิดนึง
อันนี้มันตัวจิ๋วสีจี๊ดๆเลย
โอ้โห ทำไมตัวเล็กสีมันสวยมาก ซึ่งซึ่งสีเนี่ย มันก็จะมีบอกให้อยู่แล้วว่าสีอะไรชื่ออะไรยังไงครับ ราคาพวกนี้เริ่มต้นที่เท่าไหร่
ตอนนี้เริ่มต้นที่พันสี่ครับตัวนี้เลย
อืมพันสี่พันสี่ได้สีขนาดนี้เลยนะ
ใช่แล้ว
สวยนะ ค่อนข้างจะสวย แล้วพวกนี้ก็สองพันกว่านะ นี่นี่โอ้ดูดิ สีแม่งอย่างเท่อันนี้พันหกนะครับโอ้มีเยอะมีเยอะนี่นะครับ อันนี้คือตุ้กแกเสือดาวนะครับ
ชอบลายเยอะๆจุดเยอะๆก็อย่างนี้
อ่า ราคาอย่างเงี้ยเท่าไหร่
ตัวนี้สองพันห้าครับ
สองพันห้าราคาถูก
อันนี้คือแพงสุดในตอนนี้แล้ว
จริงเหรอ
แค่ก็แค่สองพันห้า
ก็คือในใน scope ถ้าคุณกำตังมาประมาณสองพันห้าเนี่ย คุณซื้อได้ทั้ง Redeyeskinks แล้วก็ได้ทั้งตุ้กแกเสือดาวเลย อันนี้ก็เลือกเอาว่าชอบแบบไหน
ใช่ใช่ครับใช่ครับค่าตัวส่วนพวกนี้ก็อยู่กล่องแบบคล้ายๆกล่องแบบเรดอายเมื่อกี้ก็ได้กล่องสองร้อยห้าสิบหรือถ้าใครมีงบเราใส่ไปในกล่องอะคริลิกกล่องอะคริลิกแบบนี้
อ่า ค่าตัว อืม
อ่า
อ่า
มันก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง
อะคริลิกก็จะใส พอมันใสแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้
ใช่
เนี่ยใสเหมือนในพวกที่เรามาใส่งูกันนี่แหละก็จะใสก็
ใช่ กล่องอะคริลิกก็สามารถเลี้ยง red eye ได้นะครับทาง red eye ทางตุ๊กแกเหมือนกันเลย
อ่าแต่ว่าก็อาจจะต้องเป็นใบใหญ่หน่อย อ่า เพื่อที่จะได้จัดได้สวยงาม
อ่าอย่างน้อยอย่างน้อยคือไซส์นี้
มีใบใหม่นี่มา
อ่า เออ อันนั้น อันนั้นเป็นตัวใหม่ อันนั้นเป็นตัวใหม่อ่าอันนั้นตัวใหม่
หนึ่งฟุต
อันนี้เป็นตัวมาตรฐานที่เราใช้เลี้ยงงูอ่า
ใช่
อันนี้ตัวใหม่นี่คุณเคนนำเสนอ
นี่ตัวใหม่ เพิ่งมา
ตัวใหม่เพิ่งมีเข้ามาในตลาดเลย
นี่ตัวใหม่
ก็จะใหญ่กว่าตัวนี้นิดนึง
อ่า
แล้วก็เล็กกว่าตัวนี้หน่อยนึงบางคนบอกนั่นน่ะใหญ่ไปอยากได้เล็กกว่านี้ให้ไป
ครับ ไอ้ไอ้นั่นน่ะคือยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ไอ้นี่คือสิบสองแต่นี่สูง
สองอันนี้ประมาณสิบห้า
อันนี้สิบห้านิ้วอ่า
ประมาณสิบห้าครึ่ง
วิธีการเปิด อันนี้เป็นการเปิดหน้านะเป็นการเปิดหน้า
นี่ก็คือยกตรงนี้แล้วก็
ยกยกขึ้นแล้วก็ดึงได้เลย นี่ครับ โอเค ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ อันนี้คือตัวใหม่ล่าสุด
ตัวใหม่ล่าสุด
นี่ตัวใหม่ล่าสัตว์เลยนะครับนี่ตัวใหม่ล่า
เหมาะสำหรับแบบ เหมาะสำหรับแบบอย่างเงี้ยพวก hognose
ล่าสุดล่าสุด
ใส่พวก hognose อะไรอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยใบเดียวจบเลย
อ่าจบ
จบเลยไม่ต้องไปขยายไม่ต้องอะไรเลย
คือคือถ้าเป็นงูบอลอาจจะต้องเป็นยี่สิบสี่แต่ถ้าเป็นงูขนาดกลางๆเล็กๆเนี่ยอันนี้ดีเลยอ่า
ทีเดียวเลยอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ เหมาะกับพวกเนี้ยมิ้วอะไรเงี้ยมิ้ว
เนี่ยอยู่ได้ตลอด
นี่นะครับ
ใช่
โอ้ ขนาดกำลังดีนะ คุณถือแล้วสวยเลย
ใช่มัน
ขนาดมันดี
ไม่ได้ใหญ่
มันยกง่ายอะไรง่ายครับ
ได้
ใช่ครับ
ขนง่ายแล้วอันนี้มันเรียงกันขึ้นไปเลยสูงๆได้สวยๆเลย
ต่อได้สบาย
ก็เรียงเลดองเรดอายเลี้ยงตุ๊กแกได้โอ้ย
มันเปิดหน้า
ตุ๊กแกนี่เหมาะเลยนะ
อ่าตุ๊กแก
เหมาะเลย
ถ้าตุ๊กแกนี่อันนี้เหมาะมากอ่า
ก็เหมาะ สวยเลยทำทำมันแต่งได้เยอะครับพอมันใหญ่แล้วมันก็แต่งได้เยอะ
อ่า
มันก็จะสวยขึ้น
สวยได้นะครับ สวยงามอ่ะแล้ววันนี้เรามาพูดถึงไอ้เจ้า Red Eye กันต่ออีกรอบหนึ่งคือตัว Red Eye เนี่ย สมมุติว่าเราซื้อไปเลี้ยงครั้งแรกพอเราจัดตู้เสร็จปุ๊บเราเอามันลงตู้ เราควรจะต้องทำอะไรกับมันเพิ่มเติมไหมคือหรือว่าปล่อยมันไปได้เลย บางคนแบบว่าพี่พี่ลงตู้แล้วทำไม Red Eye แม่งชอบนิ่ง อันนี้เป็นคำถามหลังที่เขาซื้อไป
อ๋อพอเราลงตู้แรกๆเนี่ยเราก็ปล่อยไปก่อนครับให้เขาปรับปรับพื้นที่ก่อนสร้างความคุ้นเคยกับพื้นที่แล้วเดี๋ยวเขาจะมากินเองหลักการให้เขาออกมากินเองง่ายๆคือเราวางถ้วยไว้อย่างที่ผมบอกว่า
อืม ครับ อืม
เสมอหน้าดินนะครับเสมอหน้าดินแล้วพยายามไปใกล้ๆหน้าถ้ำอ่ามันจะลดมันจะลดความเครียดลงได้เพราะว่าไม่ต้องออกไปเดินหาไกลๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ่า อ๋อ โอเค
พอมันอยู่ใกล้หน้าถ้ำเขาจะค่อยๆโฉบออกมากินค่อยๆโฉบมากินอ่ะแล้วหลังจากนั้นเขาจะคุ้นเคยเองได้
ครับ อายุขัยของพวกนี้ประมาณกี่ปีครับ
อายุขัยเฉลี่ยประมาณหกปีแปดแปดปีอะไรประมาณนั้นครับ
ปีแปดปีเนาะในที่เลี้ยงก็ไซส์เมื่อกี้ก็ถือว่าโตแล้วก็หลักน่าจะเป็นปีขึ้นนะ
ครับผม อันนั้นปีปีนิดๆนะตัวนั้น
อ่า ปีขึ้นนะปีขึ้น มันจะใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนิดนึง
นิดเดียวนิดเดียวเองนิดเดียวใช่
ไม่ได้เยอะมากไม่ได้เยอะมากก็คือกำลังดีนะอยู่บนฝ่ามือเนี่ยกำลังสวยเลย
ใช่แล้ว
อ่า ถ้าใครชอบสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะเท่น่ารักแล้วราคาไม่สูง แล้วผมว่ามันแปลก คือถ้าใครไม่เคยเลี้ยงอยู่ในโลกสัตว์เลื้อยคลานมาเลยเนี่ย ลูกค้าแบบได้แบบตัวอย่างเงี้ย
มันเป็นตัวเริ่มต้นของหลายๆคน
เออ มันแปลกมากเลยนะคือมัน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 เจ๋งอะคือมันเท่มากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าใช่ ใช่
แล้วก็การคือพวกเนี้ยมันจะสนุกตรงการจัดตู้นี่แหละ
อ่าใช่ครับจัดตู้สนุก
จัดตู้แต่ว่าอาจอัน
แต่ ถ้าอยากเฝ้าดูเขาจริงๆอ่ะเขาจะออกหากินในเวลากลางคืน
อ่า ก็เย็นๆหน่อย เย็นๆหน่อยไหม
ส่วนใหญ่เช้ามืดมากกว่าอ่าเช้ามืดจะจะออกมาถ้าใครตื่นเช้าก็ลองดู
อ่าเช้ามืด แต่ว่าคุณไม่ตื่น
ผมไม่ตื่นนะ
<laughs> แต่กลับมาที่ยังเราดูได้แหละคือจากถ้วยหนอนที่มันหายไป
ใช่ใช่ใช่
จำนวนหนอนหายเราก็รู้ว่าเออเขากินสมบูรณ์แข็งแรงอะไรเงี้ยครับ
ในเนี้ยมีหลายตัวที่ชอบออกมาเดินเล่นเดี๋ยวเย็นๆจะออกมาเดินเล่น
อืม ใช่ครับนี่นะครับ
มีหลายตัวอยู่
แต่ตอนนี้ก็ตอนนี้ที่เราถ่ายคือมันเป็นเวลาช่วงกลางวันแหละเขาก็จะนอนอ่า
ที่ค่อนข้างคุ้น กลางวันด้วยและคนค่อนข้างเข้ามาดูเยอะมันจับเยอะอะไรเยอะเขาก็จะค่อนข้างหลบหลบมากกว่าปกติ
ก็จะนอนกัน ก็จะหนี แต่ที่จริงคือแค่ผมว่ามันแค่จัดตู้อย่างเงี้ยสวยๆไว้ที่บ้านแล้วก็
อ่าเป็นเฟอร์นิเจอร์หนึ่งชิ้นได้เลยตั้งตั้งไว้ในบ้าน
มีอ่า มีสัตว์อย่างเงี้ยเวลาเพื่อนมาบ้านหรือว่าเห็นในตัวนี้ผมว่าแม่งโคตรเจ๋งอะนะแล้ว
อ่าใช่
เราสามารถไปหลอกเขาว่าตัวหลายหมื่นได้นะ
อ่า
มันไม่ค่อยเห็นนะอ่าเอาจริงในสวนสัตว์นี่ยังมีให้ดูน้อยเลยนะ
ไม่ไม่มีใครรู้แน่นอน น้อยน้อยน้อย
<laughs> น้อยนะครับ ถือว่าราคากำลังดีนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเจ้า Redeyeskinks อยู่นะครับโอเค วันนี้ก็ขอบคุณคุณเอ็มมากนะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาอัปเดตทั้งงูแล้วก็ทั้งสัตว์ที่นี่ด้วย เพราะว่าที่นี่เรามีสัตว์เพิ่มมาเรื่อยๆอ่าตอนตอนนี้เราพยายามพัฒนาให้ที่นี่มีสัตว์พวกแปลกๆเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆ
อ่าใช่
ในงบที่สามารถทุกคนจับต้องได้
ใช่
อ่าในราคาไม่สูงนะครับ ก็คุณเอ็มนะครับเป็นผู้ดูแลของเจ้ากิ้งก่ากับเต่าที่นี่นะครับ ส่วนส่วนพวกงูแปลกๆนะครับ ก็ติดต่อ บี เคไทยนะครับอ่าคุณเคพวกงูตัวเล็กทั้งหลายนะครับ
นี่แค่ทายพวกงูทั้งหลาย
ผมอ่าส่วนก็ใครอยากคุณเก้านะครับ ก็ดูแลพวกหมานะครับไปอยู่ไหนนอนอยู่เนี่ย
ดูแลการเงินครับดูแลการเงิน
<laughs> ดูแลการเงินนะครับคนนี้เป็นสุดยอดแล้วครับคนนี้ โอเคครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากร้านอยู่ไหนให้ฝากร้านอีกทีหนึ่งแล้วกัน
โซนดีซอยสิบครับ ห้องดีห้าสิบเอ็ด
อ่า ก็คือตรงข้ามเยื้องๆกับร้านบ้านสัตว์ประหลาด
อ่า เยื้องๆบ้านสัตว์ประหลาดเลยครับ
เยื้องๆสาขาหนึ่งอ่ะอันนี้คือสาขาหลองแยกกันออกมานะครับ
ใช่ใช่
ก็ใครชอบกิ้งก่าก็มาที่นี่
ใช่
ใครชอบงูบอลไพธอนก็ไปดูที่นู่นอ่าก็สามารถเข้ามาซื้อขายได้
อ่าถูกต้อง
แล้วก็เพจ ถ้าอยากติดตามงูเล็กๆ งูแปลกๆก็ดี
สีสี
เค Reptile นะครับ งูสี ส่วนของคุณเอ็มก็จะเป็น Monster Egg นี่นะครับ นี่นี่นี่อันนี้นะครับ ก็ search เข้าไปใน Facebook ได้เลยนะครับ โอเค โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็ใครอยากติดตามพวกเรานะครับ ก็อย่าลืม add บ้านสัตว์ประหลาดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ แล้วก็ใครอยากพาไปอยากให้ผมพาไปดูอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากให้พาไปดูอะไรแปลกๆ หรือว่าอยากซื้ออะไรนะครับ ร้านเราก็จะพยายามหาเข้ามาขายเรื่อยๆนะครับผมอย่าลืมนะครับ add ไลน์ตรงนี้นะครับนี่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 อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นไลน์หลักของบ้านสัตว์ประหลาดนะครับ จะอัปเดตงูให้ดูทุกวันนะครับ มีบริการจัดส่งเข้าอุปกรณ์อาหารทุกอย่างนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ทั้งเคอรี่และ GrabBike นะครับผมเปิดทุกวันนะครับ ผมก็เข้ามาดูได้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ